โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะทุกคนตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้พาทำเมนูไก่ดำจ้า
เอาแบบแซ่บๆกันเลยนะคะ
มาเริ่มที่หน่อไม้ดอยเลยนะคะ ช่วงนี้หน่อไม้เริ่มขึ้นแล้ว
ไม่ใช่แค่หน่อไม้ที่เริ่มขึ้นนะคะข้าวก็เริ่มเขียวแล้วเหมือนกัน
ส่วนกองนี้นะคะก็คือต้นกล้าของผักอีหลึงต่อด้วยใบบัวบกกันเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งผักที่น้องแพทชอบมากๆเลยเยอะก็จริงนะคะ
มา มี
แต่น้องแพทจะเก็บไปแต่พอดีนะเจอหน่อไม้อีกแล้วจ้าใจมากๆเลยนะคะ
มา ดี
ที่มีให้เก็บใส่เย็นนี้ต้องมีเมนูน้ำพริกแล้วแพทมัวแต่หาของกินนะคะ
สง น้อง
ล่าสุดคุณน้าน้องแพทต้มไก่ไว้แล้วเรียบร้อยใส่คุณน้าใส่ขมิ้นเยอะไปหน่อยนะคะ
สง
สีเหลืองเลยไหนก็สุกแล้วน้องแพทไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ
ไหน
ตักใส่ใบตองเลย มาต่อด้วยเริ่มฉีดทีละชิ้นทีละชิ้นกันเลยนะคะคนเดียวเดี๋ยวช้านะคะ
ไม่ ฉีด
ช่วยกันเลยจ้าเนื้อไก่ดำแท้ๆเลยนะคะดำมากดำยังกระดูกกันฉีดเป็นชิ้นๆเลยนะคะ
เป็น ทำ
ส่วนโครงน้องแพทจะเอาไปใส่ในหม้อน้องแพทไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะคะ
คนอื่น
แต่น้องแพทคือเอาไปแกงต่อจ้าพริกใส่เกลือนิดหน่อยก็กินได้แล้วเนื้อที่ฉีดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใส่ ส่วน
ไม่รอช้าทำกันปรุงเลยค่ะพริกชี้ฟ้าซอยแดงซอยจ้าด้วยใบสะระแหน่และต้นหอมผักชีท้ายนั่นก็คือผักอีหลึงซอยจ้าต่อด้วยปรุงรสชาติกันต่อเลยนะคะ
ใส่ หอม ตาม สุด มา
ใส่พริกขั่วป่นเกลือแล้วก็น้ำปลาจ้า
ใส่ลง
ลงไปแต่พอดีนะคะ เดี๋ยวเค็มพริกชี้ฟ้าอีกนิดหน่อยนะคะ
ใส่
จะได้แซ่บๆไม่ได้เลยคือใบตะเกลือลาตะไคร้ซอยนะคะบีบใส่มะนาวนะคะ
ขัด และ ก่อน
ใส่ผักชีนิดนึงสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ
ยัง
บีบลงไปเลยจ้าแซ่บๆเปรี้ยวปากกินมากๆเลยนะคะ
นะ
ล่าสุดกลืนน้ำลายแล้วยำไก่ดำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
พอ
เมนูแกงของเราก็เสร็จแล้วเหมือนกันความหอมอีกนิดหน่อยจ้ากับข้าวเสร็จปุ๊บพี่สาวกลับมาปาไหนๆก็กลับมาแล้วนะคะ
เพิ่ม ทำ มา
น้องแพทขอตักกับข้าวใส่ถ้วยเลยแล้วกันตาน่ากินนะคะ
นะ
รสชาติเข้าถึงเลยว่าแซ่
บอก อา
บวีสตาใครชอบกินไก่ดำบ้างไหมนะ
มี นั่ง
กินกันง่ายๆใต้กระท่อมนี้เลยจ้ามีใครสนใจมานั่งกินด้วยกันไหมคะ
มา